โดยเมื่อวันที่ สี่ กันยาที่ผ่านมาที่เพจ เฟซบุ๊ก สำนักประชาสัมพันธ์เขตเจ็ดกรมประชาสัมพันธ์ได้รายงานชี้แจงเกี่ยวกับการให้เงิน สามพัน บาท สิบห้า ล้านสิทธิ์ประชาชนผู้ค้ารายเล็กหาบเร่แผงลอยร้านโชห่วยร้านข้าวแกงต่างๆจะได้ประโยชน์นางสาวไตรสุรีรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตามที่สื่อออนไลน์บางสำนักได้รายงานเกี่ยวกับโครงการการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ประชาชน สิบห้า ล้านสิทธิ์รับเงิน สามพัน บาทเพื่อจับจ่ายใช้สอยเป็นการเอื้อแก่ทุนใหญ่เงินเข้ากระเป๋าห้างสรรพสินค้าและก็ร้านสะดวกซื้อนั้นขอชี้แจงว่าโครงการดังกล่าวเป็นมาตรการทางเศรษฐกิจเพื่อลดภาระค่าครองชีพของประชาชนที่ต่อยอดมาจากโครงการชิมช็อปใช้โดยร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการก็ยังเหมือนเดิมแต่วัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้เพื่อขยายร้านค้าที่จะเข้าร่วมโครงการโดยมีเป้าหมายก็คือกลุ่มผู้ค้าขายหาบเร่แผงลอยร้านโชห่วยร้านข้าวแกงร้านอาหารและก็ตามตลาดนัดต่างๆเป็นต้นทั้งนี้เพื่อกระจายรายได้สู่ผู้ประกอบการรายเล็กให้ได้มากที่สุดเพื่อให้เม็ดเงินกระตุ้นเศรษฐกิจถึงมือผู้ประกอบการรายเล็กมากที่สุดโครงการดังกล่าวจึงได้กำหนดหลักเกณฑ์เบื้องต้นให้สามารถจับจ่ายใช้สอยได้วันละไม่เกินหนึ่งร้อยบาทโดยรัฐจะออกให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผู้ได้รับสิทธิ์ก็ออกเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับการจับจ่ายใช้สอยของผู้ประกอบการรายเล็กเช่นการซื้ออาหารเครื่องดื่มตามร้านค้าหาบเร่แผงลอยหรือว่าร้านโชห่วยต่างๆโดยภาครัฐจะพยายามช่วยให้ผู้ค้ารายเล็กรายน้อยได้เข้าร่วมโครงการให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะเข้าถึงมาตรการช่วยเหลือของรัฐบาลสำหรับโครงการดังกล่าวรัฐบาลต้องการช่วยเหลือค่าครองชีพของประชาชนพร้อมกับกระตุ้นเศรษฐกิจให้ลงไปสู่ผู้ค้ารายเล็กหลังจากที่ได้รับผลกระทบจากการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยไม่ได้ตั้งเป้าหมายเพื่อที่จะให้เงินเข้าในกระเป๋าของนายทุนแต่อย่างใดแม้โครงการดังกล่าวจะมีห้างสรรพสินค้าและก็ร้านสะดวกซื้อเข้ามาร่วมก็ตามแต่จะเห็นได้ว่าหลักเกณฑ์การใช้จ่ายนั้นเพื่อให้มีการซื้อของกับผู้ประกอบการรายเล็กรายน้อยจริงๆ